สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เพลงนี้กันได้ไหมเอ่ย ในวันที่เธอมีเพียงน้ำตา ในเวลาที่เราต้องห่างแสนไกล วันที่ไม่มีฉันข้างๆตรงนั้น
ที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรง นี้
อย่ากลัวกัน แค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ให้เธอจำไว้เลยแค่คนเดียว มองฟ้า จะมีฉันมองฟ้า เดียวกันกับเธอ ที่ อะไรที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรง นี้ แค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลย เพื่อเธอแค่คนเดียว 为你活下去，为你一个人。สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ ขอเสียงอีกสักรอบได้ไหมครับ
ครับเมื่อกี้นี้บอกเลยว่าลงมาจากบันไดเลื่อนก็คือใจสั่นสุดๆเพราะเห็นในแบบว่าในทวิตเตอร์คือคนเยอะมาก
ตื่นเต้นไหมทุกคนวันนี้ตื่นเต้นไหม
อ่าเชียร์เชียร์ thank you
ครับผม
เป็นไงครับเรามีอีกเพลงหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวันนี้เราก็มาไม่ได้มาแค่เพลงเดียวนะครับผมเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วคนแบบไหนครับ ไหนขอเสียงชั้น2กับชั้น3ได้ไหมครับ ใช่ไหม Yeah รู้คนอย่างฉันไม่มีวันที่จะได้ขึ้นไป เขาต้องเป็นคนแบบไหน ไม่มีทางขึ้นไปบนฟ้า ไม่ใช่ฉันใช่ไหม
Yeah.
แม้ฉันพยายามจะทำเท่าไรดูเหมือนมันไม่มีประโยชน์อะไร ไม่ไกล ไม่มีทางอยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำไม่อยากยื้อไม่ว่าเธอทำอย่างไร ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา ได้ใช่ไหม ได้แน่นอนนะขอเสียงมาเสียงดังๆเลยได้ไหม อยากเป็นคนนั้น
ที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม
ว่าเธอทำอย่างไร ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา ไม่มีทางขึ้นไปบนฟ้าไม่ใช่ฉันใช่ไหม Yeah, yeah.
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับปอนด์แล้วก็ภูวินด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญน้องตรงกลางได้เลยนะครับ ผมอ่านตรงกลางให้เลย
ครับผมขอโทษครับ
เพิ่งไปเจอกันมารอบที่แล้ว ตอนที่เปิดตัวพวกคุณเป็นพรีเซนเตอร์ไป
ใช่ครับผม
จำได้ครับจำได้
เจอกันอีกแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่า
บรรยากาศช่างแตกต่างเนาะวันนั้นมีความแบบเป็น formal มีความแบบเปิดตัวอลังการ
ใช่ จริงจังอะ เอางี้ผมรู้สึกอย่างหนึ่งผมว่าน้องเขาน่ารักขึ้นอ่ะ
อลังการ
อุ้ย
จริงไหม
จริงหรือเปล่า
จริงไหม น่ารักอยู่แล้ว วันนี้ที่มาเจอใกล้ๆน่ารักขึ้นไหม ที่สุด
สวัสดีวันคริสต์มาสครับ
สวัสดีวันคริสต์มาสนะครับทุกคน
ภาษาอังกฤษฮะ Merry Christmas อ่ะฝากซ้ายขวาได้เลยนะฮะด้านบนด้วย
Merry Christmas นะครับ
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ครับ
และวันนี้มีแฟนๆ จีนมาเยอะมาก ผมจดมาคุณพูดตามผมนะ
ครับผม
ครับผม
圣诞节快乐
圣诞
圣诞节快乐
ได้ไหมได้ไหมทีละฝั่งทีละฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
快乐
圣诞节快乐圣诞节快乐
节快乐圣诞节快乐
แล้วก็圣诞节快乐
ยอดเยี่ยมมาก ผมเตรียมมาขนาดนี้แล้ว มีใครจะเลี้ยงข้าวผมบ้างไหมฮะ ไม่มีบ้างเลยเหรออ่ะโอเค วันนี้แน่นอนที่ได้มาอยู่กับงาน realmeLeaptoTheWonderland ครับ
โอ้รู้สึกประทับใจเช่นเคยเลยครับผมก็อย่างที่บอกว่าคราวที่แล้วเราเปิดตัวกันแบบ formal เนาะแต่วันนี้เราเหมือนแบบได้มาเจอแฟนๆเลยก็เห็นทุกคนให้กำลังใจขนาดนี้ก็บอกว่าตื่นเต้นมากครับผม
大家好，我这边来给大家进行一个中文的翻译哈。啊，OK，因为今天是我们真我手机第二次和 Pond 和 Phuwin 合作，所以呢，我们第一个问题就是想问一下 Pond 和 Phuwin，这是我们第二次合作，然后他们来这里呢有什么感想？然后这边呢给到的回答呢就是今天能见到大家，感觉非常的激动，非常的开心啊，谢谢大家来这里跟我们见面。
Yeah.
เขาแปลยาวดีเนาะ
ครับผม
พอไปแล้วภูวินครับ
ครับผมก็จริงแล้ววันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับผมที่ได้มาเจอทุกคนนะครับผมแล้วก็หวังว่าวันนี้เราจะมาสนุกด้วยกันยาวๆไปอีกชั่วโมง2ชั่วโมงกันนะครับ
ใช่แล้ว
接下来的一两个小时，也请大家和我们一起来看一下我们今天会为大家准备什么样的活动和惊喜。
วันนี้เรามากับธีม ผมจะไม่ขัดเดี๋ยวผมจะแบบหลบๆให้ วันนี้เรามากับธีม Wonderland เพราะฉะนั้นอยากถามน้องๆสองคนว่า Wonderland ในอุดมคติในความคิดของเราเนี่ย มันเป็นยังไงแล้ว มันต้องมีใครอยู่ในนั้นบ้างหรือเปล่าฮะ
สำหรับผมผมนึกถึงสวนสนุกนะครับผมและยิ่งวันนี้คือวันคริสต์มาสด้วยก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่มันเหมาะพอดีเลยครับผมก็ถ้าเกิดถามว่าใครจะอยู่ใน moment นี้จริงๆแล้วมีทุกคนอยู่ก็โอเคแล้วนะ
接下来我们的第二个问题呢，是因为我们今天的主题是 Leap to Wonderland，这个 Wonderland 就是仙境的意思。然后想问一下，两位对于仙境这个词，就 Wonderland 这个词有什么想法？然后这边给到的回答呢，就是今天能和大家在一起，看到大家微笑，就已经像仙境一般了。谢谢。
อ่ะ หนักใจเลยเราถึงเราแล้วภูวินยังไงดี
สำหรับผมนะครับ Wonderland มันก็คือเป็น ดินแดนแห่งแบบ มัน wonder อ่ะมันก็คือความแบบ
ความ
ความ
ความลึกลับ
พิเศษ
มหัศจรรย์
ความพิเศษความมหัศจรรย์ดังนั้น สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือการที่อยู่กับทุกคนที่เรารักกับทุกคนที่เราสบายใจด้วยครับผมก็วันนี้เนี่ยแหละได้มาอยู่กับทั้งปอนทั้งแฟนๆทุกคน แล้วก็ทั้งพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับผมก็มีความสุขมากๆครับ
ภูวิน这边给到的回答呢是，仙境在他的理解里就是一些非常特别、非常特殊的地方。然后今天能和大家在一起，能和心爱的人、能和粉丝在一起，他也感到非常的开心。
ใช่ใช่ปีหน้าปีหน้า
เนาะก็ปีหน้านะครับผมอยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมอยากจะ ให้ทุกคนใช้ช่วงเวลาปีใหม่และช่วงเวลาคริสต์มาสนะครับอยู่กับคนที่สบายใจแล้วก็เที่ยวกันให้เต็มที่นะครับพักผ่อนหย่อนใจก่อนที่จะเข้าสู่ปีหน้ากันนะครับผม
OK，我们第三个问题呢是在这个今天这个 Wonderland 这个情境中哈，Pon 和 Phuwin 有没有什么想要许愿的内容呢？因为今天是圣诞节。然后 Phuwin 这边给到的回答呢是，因为今天是圣诞节，所以希望大家在新的一年里面收获很多快乐，然后在这个节庆日里也可以和心爱的人、家人、朋友在一起度过。
แล้วไปกับใครไหมครับปีใหม่มีแผนไปไหนไหม
然后我们这边问，那他们新年呢有没有什么计划，出行的计划？对。
ก็ถามเฉยๆว่าปีใหม่ไปไหนคือแบบไปใกล้ๆกันอะไรแบบนี้ไง
ตอนนี้ผมยังไม่มีแผนนะครับชวนได้นะ
ปีใหม่เราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ปีใหม่ปีนี้เราถ่ายซีรีส์ด้วยกันไง
อ่าใช่
คุณถ่ายถึงปีใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับผม
กองคุณโหดมากเลยนะ
เอาพอดีว่าเดี๋ยวจะรีบออนมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยฮะอ่า
อ๋อ
OK，这个新年呢，他们也会为新剧进行一个拍摄，也希望大家可以期待一下。
ปอนฮะถึงเวลาของคุณแล้วครับขอพรหนึ่งข้อในปีหน้านี้อยากจะได้อะไร
ครับผมก็เหมือนกันนะผมก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมใครที่มีอุปสรรคอะไรก็ขอให้ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้นะครับผมก็อยากให้มีทุกคนอยู่กับพวกเราแบบนี้เป็นนานๆเลยครับผม
然后 Pon 这边许的愿望。
อ่ะคุณเฟย์ฮะเดี๋ยวให้คุณเฟย์แนะนำแล้วกัน
ค่ะค่ะค่ะเขา เมื่อกี้เขาได้บอกว่าขอบคุณทุกคน
ตื่นเต้นนะผม
他刚刚ปอน和ภูวิน说谢谢大家在这个节庆日也能。
โอเค มาแล้วภูวิน แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอให้ภูวินทายก่อนได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ภูวินทายก่อนภูวินนะ
ครับผม
ภูวินมาแล้ว
ผม
คุณหันมาได้แล้วคุณหันมาได้แล้ว
เดี๋ยวมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ไง
นี่คืออะไร สิ่งที่คุณคิดว่ามันคือคำตอบก็คือชูฝั่งนี้ชูให้ทุกคนดูหน่อย ตอบมาฮะ
อยากให้ผมตอบแบบที่ผมเห็นคนแรกเขาวาดหรือคนที่สี่เขาวาด
เอาคนที่สี่สิ
เอาคนที่สี่ก่อน
อ๋อคนที่สี่ใช่ไหม
เอาคนที่สี่ก่อน
คนที่สี่ก่อน
ถ้าตอบแบบคนที่สี่เขาวาดผมจะตอบว่าเป็นปลาหมึกครับ
แล้วถ้าเกิดตอบคนแรกว่าจะตอบว่า
เป็นเจลครับ
เพราะฉะนั้นทุก